เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีความฝันมีเป้าหมายที่อยากจะไปให้ถึงกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ไอ้สิ่งที่มันคอยขวางทางเราอยู่ตลอดเลยเนี่ยก็คือการลงมือทำนี่แหละ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยครับว่า วินัยเนี่ยมันเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญยังไง ที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จในทุกๆเรื่องของชีวิต โอ้โห ความรู้สึกนี้ผมว่าใครๆก็เคยเป็นนะ คือมันมีเรื่องที่ต้องทำแต่มันเริ่มไม่ได้สักที อารมณ์เหมือนนั่งจ้อง cursor ที่มันกระพริบกระพริบอยู่บนหน้าจอว่างๆเนี่ย อยากจะเขียนงานให้มันเสร็จๆไปนะ แต่เหมือนมีกำแพงใสๆมากันเราไว้เฉยเลย แล้วจากนั้นเป็นไงครับ เราก็จะเริ่มหาข้ออ้างสารพัดเลย แล้วก็จบด้วยคำพูดปลอบใจตัวเองว่า เอาน่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ รู้ไหมครับว่าหลายครั้งเลยนะ ไอ้สิ่งที่มันคอยดึงเราไว้เนี่ย มันไม่ใช่คนอื่น หรือปัจจัยภายนอกที่ไหนเลยครับ แต่มันคือพลังงานบางอย่างที่อยู่ในตัวเราเองนี่แหละ เป็นพลังที่แบบคอยกระซิบข้างหูเราตลอดเวลาว่า เฮ้ย อยู่ใน comfort zone เนี่ยดีแล้วสบายดี อย่าไปทำอะไรให้มันเหนื่อยเลย แล้วมันก็จะขัดขวางเราทุกทาง ไม่ให้เราทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ แล้วเจ้าพลังนี้เนี่ยมันมีชื่อเรียกด้วยนะครับ คุณสตีเวนเพรสฟิลด์นักเขียนคนดังเนี่ยเขาเรียกมันว่า resistance หรือแรงต้านครับ เป้าหมายหลักของมันง่ายมากเลย คือการรักษาสภาพเดิมไว้ อย่าให้มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันจะทำทุกอย่างเลยนะ เพื่อหยุดเราให้ได้ ไม่ว่าจะสร้างความกลัวขึ้นมาในใจทำให้เรากังวลไปหมด หรือหาเหตุผลสวยหรูร้อยแปดพันเก้ามาสนับสนุนให้เราผัดวันประกันพรุ่งต่อไป คือเรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับว่าความสำเร็จเนี่ยมันมาจากพรสวรรค์บ้างล่ะ ไอ คิว สูงๆ บ้างล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยมีเด็กเยอะแยะเลยที่ ไอ คิว สูงปรี๊ดระดับอัจฉริยะ แต่กลับมีปัญหาเรื่องการเรียน นั่นก็แปลว่ามันต้องมีปัจจัยอื่นที่สำคัญกว่านั้นซ่อนอยู่ อ้าว แล้วถ้าไม่ใช่ ไอ คิว ล่ะ แล้วอะไรคือตัวตัดสินความสำเร็จที่แท้จริง คำถามนี้นะครับ นักจิตวิทยาที่ชื่อแอนเจลา ดักเวิร์ธเขาไปหาคำตอบมาให้แล้วครับ เขาบอกว่ากุญแจสำคัญเลยนะ มันคือคำว่า grit ครับ แล้ว grit คืออะไร มันคือการรวมพลังกันของสองอย่างครับ หนึ่ง คือ passion หรือความหลงใหลในเป้าหมายระยะยาวของเรา และ สอง คือ perseverance หรือความบากบั่นไม่ยอมแพ้ที่จะทำมันให้สำเร็จให้ได้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหนักแค่ไหนก็ตาม แล้วอะไรล่ะที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์คอยขับเคลื่อนเจ้า grit ที่ว่านี้คำตอบง่ายนิดเดียวเลยครับ นั่นก็คือวินัยในตนเองนี่เอง พูดง่ายๆเลยนะ มันคือความสามารถในการสั่งให้ตัวเองทำในสิ่งที่ต้องทำแม้ว่าลึกๆแล้วเราจะไม่อยากทำมันเลยก็ตาม คือการเลือกใช้ความคิดนำความรู้สึกครับ และนี่แหละคือหัวใจของการเอาชนะไอ้เจ้าแรงต้านที่ว่า มีคำพูดคลาสสิกที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นะครับว่า work smarter not harder หรือทำงานให้ฉลาดขึ้นไม่ใช่ให้หนักขึ้น ซึ่งคำพูดนี้แหละ มันอธิบายเรื่องวินัยได้ดีมากๆเลย คือวินัยเนี่ยมันไม่ใช่การบังคับหรือลงโทษตัวเองให้ทำงานหนักแบบถึกๆทนๆนะครับ แต่มันคือการวางกลยุทธ์ที่ฉลาด เพื่อใช้พลังงานและเวลาของเราให้มีประสิทธิภาพที่สุด เพื่อที่จะพุ่งไปให้ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นต่างหาก เอาละครับ พอเราเข้าใจคอนเซปต์ของวินัยกันแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่า ว่าถ้าเราสร้างมาขึ้นมาได้สำเร็จเนี่ย มันจะเหมือนเราได้พลังพิเศษอะไรมาบ้าง แล้วชีวิตของเรามันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ขนาดไหน โอ้โห ประโยชน์ของมันนี่มันเยอะจริง ๆ นะครับ อย่างแรกเลย มันจะช่วยเปลี่ยนสิ่งที่เราทำซ้ำๆให้กลายเป็นนิสัยไปเลยครับ ไม่ต้องฝืนอีกต่อไป แล้วมันยังช่วยสร้างโฟกัสที่เฉียบคมเหมือนกับเลเซอร์เลย พอเราทำอะไรสำเร็จบ่อยๆเข้า แน่นอนครับ ความเคารพและความมั่นใจในตัวเองมันก็มาเต็ม ซึ่งไอ้ความมั่นใจนี่แหละที่จะผลักดันให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น จัดการอะไรๆได้ดีขึ้น และสุดท้าย ทั้งหมดนี้มันก็จะหลอมรวมให้เรากลายเป็นตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับ โอเคครับ มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า หลังจากที่เราเข้าใจทำไมต้องมีวินัยกันไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูกันที่ทำอย่างไรครับ ผมมีเครื่องมือง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ ที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยทันที เพื่อเอาชนะเจ้าแรงต้านในใจเรานี่แหละ และเครื่องมือแรกที่ว่านี้ง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ มันคือการนับถอยหลังง่ายๆเนี่ยแหละครับ เทคนิคนี้มันทรงพลังมากนะ เพราะมันเหมือนการกดปุ่มรีเซ็ตสมองเราเลย มันจะไปขัดจังหวะความคิดฟุ้งซ่านแล้วก็ข้ออ้างต่างๆ ที่กำลังก่อตัวขึ้นมา จำไว้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่อยากทำเลย ลังเล หรือกำลังจะหาข้ออ้าง ให้เริ่มนับถอยหลังในใจทันทีเลยครับ ห้า การนับเลขเนี่ยมันจะดึงสมาธิของเราออกจากข้ออ้างพวกนั้น สี่ ตอนนี้สมองกำลังส่งสัญญาณ เตรียมร่างกายให้พร้อมขยับ สาม เรากำลังสร้างโมเมนตัมเล็กๆ เพื่อเปลี่ยนจากโหมดคิดไปเป็นโหมดทำ สอง อีกนิดเดียวกำแพงของความลังเลกำลังจะพังลงมาแล้ว และมึง พอนับถึงหนึ่งปุ๊บ ให้ลุกพรวด ขยับร่างกายทำสิ่งนั้นทันทีเลยครับ ไม่ต้องคิด ไม่ว่าจะลุกจากเตียง เปิดคอม หรือหยิบปากกาขึ้นมาเขียนประโยคแรก การลงมือทำทันทีแบบนี้แหละครับ คือการทุบกำแพงแรงต้านให้พังไปเลย ไอ้เทคนิคนับถอยหลังเนี่ยมันเจ๋งมากเลยนะครับสำหรับการเอาชนะแรงต้านเฉพาะหน้า แต่ถ้าใครอยากจะสร้างวินัยแบบยั่งยืนในระยะยาวเนี่ย การวางแผนอย่างเป็นระบบก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ งั้นเราลองมาทำแบบฝึกหัด สี่ ข้อง่าย ๆ นี้ เพื่อสร้างแผนของตัวเองกันดีกว่า ลองหยิบกระดาษปากกามา แล้วตอบคำถาม สี่ ข้อนี้กับตัวเองดูนะครับ ข้อแรก ระบุให้ชัดเลยว่าสถานการณ์ไหนกันแน่ที่เรามักจะแพ้ใจตัวเอง ขาดวินัยมากที่สุด พอเรารู้จุดอ่อนแล้ว ข้อ สอง ให้จินตนาการครับ เห็นภาพเลยว่าถ้าเรามีวินัยมากขึ้นชีวิตจะดีขึ้นยังไง เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ตัวเอง จากนั้นข้อ สาม เริ่มต้น หาก้าวแรกที่เล็กที่สุดเล็กมาก ๆ ที่ทำได้เลยทันทีคืออะไร และสุดท้ายข้อ สี่ วางแผนครับ เอาทุกอย่างมาเขียนเป็นแผนเลย พร้อมกำหนดวันเวลาที่ชัดเจน การทำแบบนี้มันจะเปลี่ยนเป้าหมายที่มันดูฟุ้งๆ ลอยๆ ให้กลายเป็นแผนที่จับต้องได้ และทำตามได้จริงครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาเนี่ย หัวใจสำคัญที่สุดของการสร้างวินัยและเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง มันอยู่ที่การควบคุมสิ่งเดียวเลยครับ นั่นก็คือความคิดของเราเอง มันมีแนวคิดหนึ่งครับที่เรียกว่า internal locus of control แปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือ การเชื่อว่าเราเนี่ยแหละคือคนคุมเกมชีวิตของตัวเอง แทนที่จะไปโทษฟ้าโทษฝน โทษปัจจัยภายนอก ให้เปลี่ยนมาถามตัวเองแค่คำถามเดียวเลยครับว่า แล้วเราทำอะไรกับเรื่องนี้ได้บ้าง เชื่อเถอะครับ แค่เราตระหนักได้ว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ข้ออ้างเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในหัว มันจะหายวับไปกับตาเลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ต้องรอให้ทุกอย่างมัน perfect ก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะครับ เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มาจากการก้าวกระโดดครั้งเดียวนะ แต่มันมาจากการเก็บสะสมชัยชนะเล็กๆ ในทุกๆวันต่างหาก การทำงานชิ้นเล็ก ๆ ให้เสร็จในวันนี้เนี่ย มันจะสร้างโมเมนตัมเป็นแรงผลักดันให้เรากล้าทำสิ่งที่ใหญ่ขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ และคำพูดของคุณซิกมุนด์ฟรอยด์ประโยคนี้ มันเหมือนบทสรุปของเรื่องทั้งหมดได้ดีที่สุดเลยครับว่าประสิทธิภาพสูงสุดในชีวิตจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อเรายอมรับผิดชอบชีวิตของตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดก็คือ ในวันนี้ชัยชนะเล็กๆก้าวแรกที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นคืออะไร